เหยื่อ
Now show your fish.
เหยื่อเดี๋ยวก่อน
Hey. Come on. Show your fish. Ah.
เป็นเหยื่อ
<laughs>
เหยื่อกบ เอาปะ
This is for big uh, frog. We're gonna catch the frog tonight.
อ่ะ
อืม
หอน
จะตกปลานะ
นู่น
นี่ทุกคน มาตกกบนะ
มันไม่เอาอ่ะ
บอกเลยว่า
รำคาญ
มันตัวใหญ่มาก
เอ้ยหอน
ประมาณครึ่งกิโลนะคะ ตัวใหญ่จริงๆ จะเอาไปทำต้มยำกบเหนือนะคะ ดู ดู ตัวใหญ่มาก ว้าวมาตกกบนะคะ ตอนนี้ Yes. มันคือแม่กบ มันคือแม่กบค่ะ อุ้ยมันจะกินแล้ว มันจะกิน
เอาอย่างเอาอย่างเอาอย่าง
ลุ้น ลุ้น มันไม่กินอ่ะ เหมือนมันอิ่มแล้ว อุ้ยกินแล้ว กินแล้ว โอ้ เข้าไปแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวกิน ทำกิน
ให้มันกลืนเข้าไปก่อน กลืนเข้าไปก่อนนะ อุ้ย
เตรียมเตรียมนั้นเตรียมนั้นไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
ไปไหน
โอ้ยอะไรละโอ้ยหมดร้อน
ฮะ
มันเข้าไปด้านในอ่ะด้านในตรงไหนเห็นไหม
ตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ นี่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 
พอละ
อุ้ยได้แล้วได้แล้วอุ้ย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 
อ๋อพอแล้ว
ได้แล้ว ได้แล้วนะโอ้ยโอ้ยถือกล้องด้วย นี่ ได้แล้ว จับ
อ่า
จับขามัน จับหัวมันจับที่ไหนก็อย่าให้หลุด อุ้ยหามุมมาถัดเตะได้แล้วมั้ง
มันมีเออไม่มีทางไปหรอเนี่ยเจ้าของเนี่ยมีข้อเสียอยู่แต่ขอติดกันสุดท้าย
นี่ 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 นี่นะ เมื่อกี้ก็ได้ตัวหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าจับได้ด้วยมือ นี่เดี๋ยว ถือไว้ก่อนมามา take picture นี่หนึ่งสองสามอ่าโอเค ได้สองตัวแล้วนะคะ ประมาณหนึ่งกิโลนะคะสองตัว กิโลกว่านิดนึงนะ ตัวใหญ่มาก แบบกบสีเขียวนะคะตอนนี้ แต่ขอติดอยู่นู่นนะ โอเค ตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ